สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพ้อกับผมเหมือนเดิมเหมือนเก่าคือเก่าล่ะครับ คนผู้เก่าเนาะ <laughs> มื้อนี้นะสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ พืชชนิดหนึ่งนะ อยู่ในแถบภาคอีสานบ้านผมสิหลายนะครับ แต่ภาคอื่นๆผมก็บ่รู้คือกันนะ พืชชนิดนี้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้สิหายากแหน่จักหน่อยนะครับ จะหายากนิดนึงนะครับ <laughs> ไปเบิ่งเลย ต้นนี้คือต้นหมากอิหยังนะครับ ไปเบิ่งกันเลยว่า ต้นนี้คือต้นอิหยัง ต้นอะไรนะครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยนะครับ มื้อนี้พาม่วนไปนำกันนะครับ ไปเบิ่งเนาะ สำหรับอีสานบ้านเฮา ไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับ อยู่ทางหน้าผมเองพี่น้องเนาะ มันอยู่ข้างหน้าผมเองพี่น้องเห็นบ่นะครับ เป็นเถาเป็นเคียนะ เป็นเถาไม้เลื้อยนะครับ เป็นเถาเป็นเคียนะพี่น้อง เขตภาคอีสานผมจะฮู้ดีนะครับ ผมสิบอกชื่อนะครับ ภาษาบ้านผมสิเอิ้นหมากหนามคองนะครับ ต้นหนามคอง ภาคอื่นๆผมก็บ่รู้นะครับ แต่บางท่านก็เรียกตะคอง หมากกะทันเคียนะครับ <laughs> พุทราเถานะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาอีสานเพิ่นสิเอิ้นหมากกะทันเคียนะครับ <laughs> ผลของเขากินได้นะครับ ต้นนี้นะ ผู้เฒ่าพากันกินอยู่ แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าสิกิน ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ลักษณะใบของเขาสิเป็นจั่งใด ผมคือเอิ้นหมากกะทันเคียนะครับ หรือหมากพุทราเถานะครับ มาเบิ่งกันเลย นี่นะครับ ต้นหนามคองนะครับ จะเป็นจั่งซี้นะ ลักษณะนะครับ จะเป็นเถานะ สิมีใบนะครับ ใบนะครับ จะคล้ายกันกับใบหมากพุทราหรือหมากกะทันบ้านเฮานะครับ ใบจะคล้ายกันนะครับ นี่เลยเนาะ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะ พี่น้องให้เบิ่งกันชัดๆเลย ส่วนนะครับ ลักษณะก้านนะครับ มาเบิ่งเนาะ หมากเล็บแมวใหญ่ก็ว่ากันได้นะครับ พี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากฮู้ว่า ผมว่าหมากเล็บแมวใหญ่ล่ะครับ หมากหนามคองนี่เนาะ ลักษณะก้านนะครับ จะคือคล้ายกันกับบักเล็บแมวนะครับ หรือต้นเล็บเหยี่ยวนะครับ จะคล้ายกันกับต้นเล็บเหยี่ยวเนาะ ผมสิเว้าภาษาอีสานปนไทยไปจั่งซี้ล่ะนะ บางท่านก็ฟังรู้เรื่อง บางท่านก็ฟังบ่รู้เรื่องก็ขออภัยนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง จะมีหนามอยู่ตามก้าน ตามก้านนะครับ หนามจะมีอยู่ตามก้านเลยนะ ให้ดูกันไปชัดๆไปด้วยกันนะครับ นี่เลยพี่น้องเบิ่งเนาะ จะมีหนาม คล้ายบักเล็บแมวบ่ครับ ผมก็ว่าบักเล็บแมวใหญ่แล้วเนาะ มันคือกันเนาะ ไปเบิ่งนะครับ ลักษณะอันลำต้นกันนะครับ โอ้ โพนคือเป็นตาย้านแท้บาดพี่น้อง <laughs> เป็นตาย้านเนาะ โพน <laughs> มาเบิ่งเนาะ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นบักหนามคองนะครับ หนามคองนะ ลักษณะลำต้นจะลักษณะนี้นะครับ แต่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตามจุดนี้เนาะ จะเป็นหนามนะครับ หนามนะครับ นี่เลยนะ คือจั่งอันเต้านมอิหยังประมาณนี้แหละครับ ขาย <laughs> หนามสิแหลมจักหน่อยนะครับสำหรับหนามคองเนาะ นี่นะสิมีหนามตามต้นขึ้นไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเนาะลักษณะต้นจะเป็นจังซี่ล่ะครับสีนี้เนาะจะเป็นสีนี้ลักษณะลำต้น ดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะ ขึ้นไปนะจะเป็นเถานะครับเป็นไม้เถาเป็นเขี้ยก็ว่ากันได้นะครับคันภาคอีสานบ้านผมสิเอิ้นเขี้ยเนาะ นะครับเป็นไม้เถาเนาะหนามคองสิเป็นจังซี่เลย ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งใบเขาก็ได้หรอกครับดูใบถ้าใบใหญ่นะ ใบใหญ่ลักษณะนี้นะจะคล้ายใบพุทรานะครับดูกันเลยหรือใบบักกะทันบ้านเฮาล่ะครับจะคล้ายกันนะ สิลักษณะใหญ่ปานนี้นะครับสีใหญ่ซ้ำนี้นะใบแล้วก็มีหนามนะครับลำต้นเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับสิมีหนามลักษณะนี้นะนี่เลยแหลมขนาดนะครับ <laughs> ถือกนี่ผมมาปวดนะครับปวดอยู่3 มื้อ 4 มื้อพุ่นละผู้ใดกันนะ <laughs> ให้ก็ปลาดุกตอดพุ่นละผมว่านี่ <laughs> ไปเบิ่งกันนะครับลักษณะหมากของเขาสิเป็นจังไดนะครับ นี่เลยนะครับหมากของเขาสิเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผลของเขาจะลักษณะนี้นะผมก็ยืมภาพเขามาคือกันละครับช่วงนี้มันบ่มีหมาก <laughs> ส่วนนะครับสรรพคุณทางยานะครับคนเฒ่าคนแก่นะตำรายาโบราณนะที่กล่าวไว้นะเถาและรากมีรสเย็นคืนนะครับดับพิษร้อนสำหรับไผที่ร้อนในกระหายน้ำนะครับอันนี้สามารถนำรากของเขานะครับไปต้มน้ำดื่มได้นะใครที่ร้อนในกระหายน้ำรวมทั้งถอนพิษไข้แก้ไข้การแก้ ซางซักนะครับผมก็บ่ฮู้นะว่าเด็กน้อยนะครับเป็นซางซักมันสิเป็นจังไดนะครับ <laughs> สร้างแล้วซักสร้างแล้วซักงักๆๆจังซี่บ่อันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะ <laughs> อันนี้นะครับสามารถแก้ได้นะ เถาและรากนะครับฝนทาหรือต้มอาบแก้ฝีดาษนะครับผู้ใดเป็นโรคฝีดาษนะยกมือขึ้นนะครับ <laughs> อันนี้ก็แก้ได้นะครับทำให้แห้งไปได้ดีเลยนะครับผู้ใดเป็นโรคฝีดาษเฮาฝนทานะครับฝนทานะครับจะทำให้แห้งไป โดยปริยายนะครับจะแห้งลงเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็สิประมาณนี้นะครับ หรือเฮาสิผสมกับการบูนนะครับ อันนี้เผาสูตรเอานะครับอันนี้ผสมกับการบูนเผาสูตรเอาแต่ควรนะครับอันนี้สำหรับคนที่เป็นหอบหืดเด้อครับพี่น้องอันนี้หอบหืดนะสำหรับใครที่เป็นหอบหืดนะหรือรวมแม้กระทั่งนะแก้มือเท้าเย็นนะครับ มือเท้าเย็นอันนี้ก็แก้ได้คือกันนะครับสำหรับ สมุนไพรนะครับเล็กๆน้อยๆผมก็บ่รู้จัก หลายปานใดนะครับอันนี้ผมก็แค่ มาแนะนำให้พี่น้องได้รู้นะถ้าพี่น้องจะใช้เป็นยาเองก็ให้ไปศึกษาเบิ่งคักๆก่อนนะครับก่อนจะมาทำเป็นยาหรือไปปรึกษาแพทย์แผน ไทยแผนโบราณเบิ่งนะว่าเพิ่น เฮ็ดเป็นยานี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับผมก็มาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันส่ำนี้ล่ะครับสำหรับ EP นี้เนาะหมากหนามคองหมากกระทันเคียหมากเล็บแมวใหญ่ <laughs> บ่รู้ว่าสิเอิ้นจั่งใดนะครับ ครับเป็นจั่งใดกันครับบ้านพี่น้องสำหรับหนามคองเนาะภาคอื่นๆผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ ตะคองตะคองนะครับ มันสิมีหนามคองเนาะชื่อหนามคองตะคอง แล้วก็ หมากกะทันหมากกะทันเคีย <laughs> อีสานบ้านผมสิเอิ้นหมากกะทันเคียนะครับ แต่ถ้าแปลเป็นภาษากลางนะ จะเรียกพุทราเถานะครับ มันคล้ายๆกันเนาะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนนะครับ จะนำเถาของเขานะครับ ไปเฮ็ดสวิงนะครับ ไปทำสวิงนะ สวิง ไปเฮ็ดสวิงนะครับ เป็นวงรอบสวิงนะครับ ไปเฮ็ดสวิง ผู้เฒ่าเก่าเขาสินำมาเคียหมากตะคองนี่แหละครับ ไปเฮ็ดสวิงเนาะ มีหนามแต่ว่ามันมั่นนะครับ มันมั่นแล้วก็มันทนนะครับ ผู้เฒ่าสิเอาไปจั่งซั้นเนาะ สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ใดคิดว่าช่องนี้มีสาระแหน่จักหน่อยก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ EP หน้าผมสิพาไปเบิ่งต้นอีหยังอีกบุบัดนี้ ไม้แปลกๆ สิพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าล่ะ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ